ผมมีความสุข ที่อยู่กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด มีความสุขที่หลังเกษียณไป จะสิ้นอายุขัยเมื่อไหร่วิถีชีวิตตำรวจก็แค่นี้ ถึงเวลาก็ต้องจาก แต่ห่วงเวลาที่เราทำหน้าที่ ให้ทำหน้าที่เราให้ดีที่สุด
ครับวันนี้ไหนๆผมก็มาเจอท่านแล้วครับอยากให้ท่านอัปเดตสถานการณ์นะครับไม่เจอกันสองเดือนครับเอาเอาขอเป็นเรื่อง เอฟ ซี ก่อนครับเจอ เอฟ ซี มั้ยไหมช่วงนี้
เอฟ ซี เจอตลอดเลย
ครับ
เอาเมื่อวานนะ
ครับ
เมื่อวานไปซื้อของโฮมโปรก็ เจอ เอฟ ซี สิบกว่าท่าน
ครับ
ส่วนใหญ่ เอฟ ซี ผมนี่จะเป็นคนที่ สู้ชีวิตนะ
ครับ
จะเป็นคนสู้ชีวิตนะมา ถ้าคนร่ำคนรวยเขาก็คงไม่เป็น เอฟ ซี ผมอะ
<laughs> มีครับมีเยอะฮะ
<laughs>
มีส่งของขวัญมาให้ท่านเยอะอยู่ครับ
ครับครับครับ ก็เจอ เอฟ ซี ก็ เอฟ ซี ขอถ่ายรูปผมไม่รังเกียจนะครับ เอฟ ซี เจอผมเนี่ยก็ ขอถ่ายรูปได้เลยนะครับ
ครับ
ไปไหนก็ ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเจอซื้อกับข้าว
ครับ
ก็เจอก็เจอ เอฟ ซี ตลอดฮะ
พอดี เอฟ ซี รายการคอมเมนต์มาบอกว่าอยากชมท่านเรวัตสอนยิงปืน
อ่ะ
ก็เลย
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว
อ่าท่านท่านยืนยันแล้วนะว่าเดี๋ยวมีแน่นอน
ยืนยันฮะเดี๋ยวไปแต่ว่าผมจะ ไปยิงปืนเนี่ยจะไม่ไปโชว์ความเก่งที่เหนือคนอื่นเขานะ
ครับ
จะไปสอนดีกว่าสอนว่าควรจะใช้ปืนรีวอลเวอร์ยังไงสำหรับชาวบ้านในการที่จะต้องป้องกันตัวคุณจะพกยังไงที่จะรอดพ้นจากการถูกจับกุม จะใช้ปืน automatic เขาเรียกกึ่งอัตโนมัติเนี่ยอย่างไร
ครับ
ในการยิงต่อสู้เทคนิคในการยิงต่อสู้ป้องกันตัว กับคนร้ายเนี่ยจะยิงอย่างไร
ครับ
นะมันมีเทคนิคคือการยิงต่อสู้ป้องกันตัวกับคนร้ายเนี่ย ยกตัวอย่างง่ายๆเช่นคนร้ายบุกเข้ามาถือปืนการที่เราจะใช้อาวุธปืนเนี่ย
ครับ
ยิง ต่อสู้กับคนร้ายเนี่ย หนึ่งต้องเป็นอันตรายใกล้ถึงแก่ชีวิตเราไม่สามารถหลีกหนีได้พ้น
ครับ
นะครับ เช่นเรายืนอยู่หน้าบ้านแล้วคนร้ายถือปืน บุกเข้ามาเพื่อจะชิงทรัพย์หรือจะทำร้ายเราเนี่ย เรายิงไปเลยถ้าเป็นลูกโม่เนี่ยผมให้ยิงได้สี่นัด
ครับ
ตุ้ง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  ทำไมยิงสี่นัดนะ
ครับ
หนึ่งท่านยิงไม่แม่นสอง อาวุธปืนที่ท่านใช้เนี่ย อาจจะเป็นจุดสามสองจุดสองสองหรือจุดสามแปดมันไม่แรงแบบผมที่จะใช้สี่สี่แมกนัม
ครับ
หรือสามห้าเจ็ด ท่านยิงไปตึ้ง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 คนร้ายสุดแล้ว
ครับ
อย่าไปซ้ำนะครับ ให้หนีออกจากเหตุการณ์มา ให้หนีออกจากเหตุการณ์มา
ครับ
เวลาให้การกับพนักงานสอบสวนจะได้บอกว่า ผมตกใจมันจะฆ่าผมเนี่ย ก็ตะโกนด้วยอย่าเข้ามานะตึ้ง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  จะได้ให้การพนักงานสอบสวนศาลท่านจะได้พิจารณาว่าเราป้องกันตัวพอสมควรแก่เหตุแต่นัดเดียวไม่พอนะครับเดี๋ยวผิด
ครับ
แล้วมันไม่อยู่ ก็ล่อสี่นัดเลย
ครับ
ถ้าสมมุติลูกโม่ท่านมีห้านัดกักไว้นัดหนึ่งก่อน
ครับ
แล้วถอยออกมานะครับ ดีกว่าจะไปยิงปั้งพอมันล้มไปก็ไปซ้ำอย่างเงี้ยจะติดคุกเลย
อ๋อนี่คือ
ก็ทำ
เจตนา
เทคนิคมันเป็นเจตนาเพราะฉะนั้นชุดแรกต้องไปเลย
ครับ
ถ้าเป็น automatic ที่มันบรรจุลูกได้ เจ็ดนัดถ้าสิบเอ็ดมมเจ็ดนัดแปดนัดอย่างเงี้ยก็รอไปตุ้ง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 ห้านัดเลย
ครับ
ชุดเดียว ชุดเดียวแล้วหยุดถอยออกมานะแต่ถ้าเจ้าที่ตำรวจที่จะยิง
ครับ
ต่อสู้กับคนร้ายนั่นอีกแบบหนึ่งนะครับนี่พูดถึงชาวบ้านดีกว่าเข้าไปใช้ประโยชน์ได้ตำรวจก็ใช้อย่างนี้ได้เหมือนกัน
ครับ ครับ
คนร้ายถือมีดจะเข้ามาแทงแล้วก็ตุ้ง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  นะฮะ
ก็สสรุปว่าเร็วๆนี้ได้ชมแน่นอน
ได้ได้ที่อาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้ามาได้เลยอาทิตย์หน้าแต่ว่า
<laughs> ครับ อ่าได้ เอฟซี
จะไม่ไปโชว์ความแม่นความเร็ว ความเฉียบขาด
ครับ
นะครับ อย่าทำตัวเป็นแมงป่อง รู้จักแมงป่องไหม
ครับ
มันมีพิษเหมือนกันไปไหนก็ยกหางอยู่เรื่อยอะ
ครับ
เจียมเนื้อเจียมตัวแล้วจะออกคลิปให้หนูก็ให้ชาวบ้านเขาได้ประโยชน์ดีกว่า
เป็นวิทยาทาน
ใช่พกปืนยังไงไม่ให้ตำรวจจับ
ครับ
นะฮะ
ก็เดี๋ยววันนี้พอดีไม่ได้เจอท่านนานแล้วก็ในข่าวข่าวทางโซเชียลเนี่ยมันก็มีข่าวหลายๆอย่างที่กระทบกับองค์กรตำรวจนะครับอย่างล่าสุดไม่นานวันนี้ท่านพอจะพูดถึงได้ไหมครับ
ฮะ ได้
ประเด็นล่าสุดนี้
คือที่มันเป็นข่าวดังๆกันเนี่ยนะ
ครับ
ที่ว่ามีผู้กองผู้หญิง
ครับ
ผู้กองผู้หญิง
ครับ
ไป ออกคลิปออกอะไรเป็นนักร้องเป็นดาราอะไรแล้วไปเข้าตำรวจเนี่ยนะ คนก็มาด่าไอ้หลักสูตรหลักสูตรไอ้เขาเรียกกสกันมากเลย
ครับ
ไอ้หลักสูตรเนี้ยมันมีมาตั้งแต่สมัยผมแล้วนะ สมัยผมเนี่ยเขาเรียกนอรผมเนี่ยนอรรุ่นที่ยี่สิบสี่ ปีหนึ่งก็จะอบรมรุ่นหนึ่งรุ่นผมรุ่นยี่สิบสี่ก็แสดงว่าของผมนี่ผ่านมาสี่สิบ สี่สิบกว่าปีแล้วนะตั้งแต่ปีสองสองยี่สิบ สี่สิบสี่ปี
ครับ
แสดงว่ามันมีมาสี่สิบสี่ปีแล้วของผมเนี่ยรุ่นนอรรุ่นยี่สิบสี่
ครับ
ยี่สิบสี่แสดงว่ามีก่อนหน้าผมมายี่สิบสี่รุ่นแล้ว
ครับ
ยี่สิบสี่รุ่นแล้วก็คงมีกันมานานแล้วห้าหกสิบปีแล้วนะฮะ
ครับ
ก็ ปัจจุบันเขาเรียกกอส คือ เช่นคุณโอนมาจากทหาร
ครับ
โอนมาจากข้าราชการพลเรือนก็จะเข้ามาอบรมหลักสูตรนี้หรือ เป็นไปปะทะกับผอคสมัยก่อนนะครับหรือไปยิงต่อสู้กับคนร้ายและเสียชีวิตเขาก็จะรับบุตรที่มีวุฒิอะไรก็เข้ามาเป็นตำรวจถ้ามีวุฒิปริญญาตรีก็จะมาเข้าหลักสูตรนี้
ครับ ครับ
นะฮะแล้วก็ วุฒิที่เป็นขาดแคลน ผมเนี่ยเข้าตำรวจมาที่กองกำลังพลกรมตำรวจเปิดสอบเองไม่ได้เปิดสอบทั่วไปนะ
ครับ
เปิดสอบทั่วไปเนี่ยเขาจะรับวุฒินิติศาสตร์รัฐศาสตร์ให้ นักศึกษาที่จบทั่วประเทศเนี่ยมาสมัครนะครับเขาเรียกนบรบอีกหลักสูตรหนึ่ง
ครับ
นบรบนะฮะนิติศาสตร์รัฐศาสตร์นะฮะ รับแต่ของผมเนี่ยเป็นวุฒิที่กำลังพลกองกำลังพลกรมตำรวจเนี่ยขาดแคลน
ครับ
คนจบวุฒินิติศาสตร์เขาก็เปิดสอบเอง ก็ รับยี่สิบห้า ยี่สิบห้าตำแหน่ง
ครับ
เขาก็ปิดประกาศไว้ที่สำนักงานกำลังพลเราก็เป็นเป็นเรื่องของเราที่จะต้องไปเสาะแสวงหาเอาผมก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปดูว่าที่ไหนมันเปิด เปิดสอบบ้างเพราะเขาไม่ไม่ส่งไม่ลงหนังสือพิมพ์
ครับ ครับไม่ได้ประชาสัมพันธ์
เขาก็ประชาสัมพันธ์ที่หน่วยงานเขาไง
ครับ
นะครับ ก็ขนาดที่ผมไปสมัครสอบเนี่ยมีคนสมัครสอบรุ่นผมเนี่ยประมาณ หกพัน คนนะ
ครับ
ผมนี่ก็ไม่รู้เรื่องเลยครับว่าเขาสมัครสอบกันแต่เพื่อน ไปเจอกันไปเจอกันเพื่อนก็บอกเอ้ยมึงไปสมัครเปล่าบอกสมัครอะไรวะที่กำลังพลเขาเปิดสอบ วุฒิที่ขาดแคลนเขาต้องการคนที่จบนิติศาสตร์มา
ครับ
ผมก็ไปสมัครกับเขา โอ้ตอนไปสมัครนะ
ครับ
หาคนรับรองไม่ได้เพราะไม่รู้จักใครเลยผมลูกชาวนา
ครับ
ลูกชาวนาจบรามคำแหง ส่วนใหญ่เขาจะจบเขาจะมีเพื่อนกันเยอะก็จะเป็นพวกเรียนจุฬาธรรมศาสตร์อะไรเงี้ยนะฮะ ไอ้รามคำแหงนี่มันต่างคนต่างไปเรียนถึงเวลาไปสอบมันก็จะเพื่อนน้อย
ครับ
คนเรียนเยอะแต่เพื่อนน้อย ผมก็ไป สมัครสอบอะครับ หกพัน คนเอายี่สิบห้าคน
โอ้โห
ก็ผมเข้ามาเนี่ยแล้วก็อบรมถ้าปัจจุบันเขาเรียกหลักสูตรนี้คือกอส
อ๋อ
มันอยู่ที่คน
ครับ
แล้วผมก็มาเป็นตำรวจเนี่ย
ครับ
และคุณว่าผมทำดีไหมล่ะทำประโยชน์ให้กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือกรมตำรวจสมัยก่อนไหมทำประโยชน์ให้กับบ้านเมืองไหมล่ะ
ทำครับ
ก็ใช่ แต่ถ้าคนมันไม่มีคือมันเข้ามาเป็นได้แล้วมันไม่ทำงานเนี่ยมันจะจบอะไรมามันก็แย่นะครับ
ครับครับ
ประเด็นที่ สื่อมวลชนตีกันเนี่ยผมเข้าใจอะฮะคือ มันอยู่ที่คนถ้าเขาไม่ทำงานก็ต้องว่ากันไปลงโทษกันไป
ครับ
นะครับเอาเวลาราชการไปหรือเปล่า อีกกรณีหนึ่งก็จะมีนักกีฬาท่านหนึ่งที่ว่าบรรจุแล้วก็ไปได้เหรียญรางวัลมานะครับชื่อท่านอะไรผมจำไม่ได้
ครับ
กรณีที่เป็นนักกีฬาเนี่ยรุ่นผมก็มี
ครับ
นะครับ คือถ้าเกิดคุณเป็นทีมชาติสมัยก่อนถ้าทีมชาติเขาให้เข้ามาเป็นตำรวจหมด
ครับ
เพราะคุณติด สมัยนั้นมีนักฟุตบอล ทีมชาติมั้ง
ครับ
เขาก็ถามว่าเอ๊ะอยากเป็นตำรวจไหม
ครับ
เขาตอบแทนคุณงามความดีคุณไง ก็มาเข้าคุณได้มีวุฒิอะไรมศสามสมัยก่อนนะคือวุฒิมหกปัจจุบันก็เข้ามาเป็นพลตำรวจ
ครับ ครับ อ๋อ
เข้ามาเป็นพลตำรวจแต่ถ้าคุณจบปวสปวชปวส คุณได้เป็นจ่าเลยนะเข้ามาเป็นจ่าสมมุติว่าคุณจบปวสนะได้มาเป็นจ่า
ครับ
แต่ระหว่างพอคุณเข้ามาเป็นตำรวจปั้งปุ๊บ คุณไปเรียนนิติศาสตร์ รามคำแหง
ครับ
ซึ่งปัจจุบันมันเรียนได้เยอะ คุณไปจบมาคุณไม่ได้ขออนุญาตหน่วยงานต้นสังกัดเพื่อ ลาเรียน
ครับ
เช่นผมอยู่กองกำลังพลเอาผมเนี่ยเป็นตัวอย่าง
ครับ
ผมเข้าไปบรรจุร้อยตำรวจตรีเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ผมเรียนจบปริญญาโทมหิดล ผมก็ไปยื่นปรับวุฒิ โดนตั้งกรรมการเลย ว่าเอาเวลาราชการไปเรียนหนังสือ
อ๋อเพราะไม่ได้แจ้ง
ที่จริงผมไม่ได้เอาเวลาราชการผมจบแล้วแต่ผมจะไปยื่นปรับวุฒิ
ครับ ครับ
เขาบอกไม่ได้แจ้งเขาให้ผมเนี่ยทำลาเรียนปริญญาโท กว่าจะอนุมัติเนี่ยปีหนึ่งแล้วก็ไปเรียนหลักสูตรสองปีผมก็เลยเตะฝุ่นเล่นๆสักสามปี
ครับ
ทำให้ติดร้อยตำรวจตรีถึงเจ็ดปี
อืมครับ
เจ็ดปีอากรณีของนักกีฬาท่านเนี้ยที่ว่าบอกว่า
ครับ
เขาเป็นตำรวจมา แล้วเขาจบปริญญาโททำไมเขาไม่ได้เป็นนายตำรวจปะโถมันจะไปได้อย่างไงแล้ว ตอนคุณเข้าเนี่ยวุฒิอะไร
ครับ
คุณวุฒิเนี่ยอะไร วุฒิปวส
ครับ
หรือวุฒิช่างกลคุณก็ได้สิบตำรวจเอกหรือจ่า
ครับ
คุณจะไปจบตรีปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกมา เขาไม่อัปเกรดให้คุณคุณจะมาปรับเป็นนายตำรวจเนี่ยไม่ได้
ครับ ครับ
แต่ เขาเปิดให้พวกข้าราชการตำรวจพวกเดียวกันเนี่ยสอบแข่งกัน
อาวุธตรีวุฒโธไปสอบ
อาวุธตรีวุฒโธอะไรเนี่ยไปสอบเปิดเลื่อนชั้นเป็นนายตำรวจสัญญาบัตร
ครับ
สมัยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบนะครับซึ่งนักกีฬาท่านนี้คงยังรับราชการอยู่มั้งนะ
ครับ ครับ
เขาเปิดสอบเนี่ยรุ่น เจ็ดพันทับหนึ่ง ทั่วประเทศนะ
ครับ
ปกติมันก็จะว่างแค่ไม่กี่ร้อยอ่ะแต่สมัยนั้นรู้สึกผบ.จะเป็นท่านพลเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท
ครับ
เรียกว่าโละเลย เจ็ดพันทับหนึ่ง คือเอา เจ็ดพัน คน
ครับ
รุ่นที่หนึ่ง เจ็ดพัน คนรุ่นที่สอง เจ็ดพัน คนรุ่นที่สาม หนึ่งปี สองหมื่นหนึ่งพัน ตำแหน่ง
ครับ
คุณก็ต้องไปสอบแข่งกับเขา
ครับ
กับพวกที่เขาเป็นจ่าถ้ารับราชการพลตำรวจสิบตรีสิบโทสิบเอกจ่า อายุราชการถึงก็ไปสอบเลื่อนหรือมีวุฒิปริญญาตรีก็มาสอบแข่งกันแข่งในกลุ่มพวกเราไม่มีคนนอกมาแข่งเลย
ครับ ครับ
และคุณสอบไม่ได้อะ
ครับ
ก็แสดงว่าคุณก็ สู้คนอื่นเขาไม่ได้ในกลุ่มพวกตำรวจด้วยกันทำไมเขาจำกัดสอบเลื่อนชั้น เอาพวกที่จบปริญญาตรีปริญญาโท หรือปริญญาเอกของตำรวจมาแข่งกันรู้ไหม
ครับ
ตำรวจมันทำงาน ยี่สิบสี่ชั่วโมง ถ้าไม่ใช่ตำรวจธุรการนะตำรวจโรงพักสายตรวจมีเหตุอะไรก็ต้องไปมันไม่มีเวลาอ่านหนังสือเขาก็ให้พวกเราเนี่ยมาแข่งกันเอง
ครับ
แต่ละปีก็มีให้เปิดสอบเลื่อนขั้นตลอดสายสอบสวนสายอำนวยสายธุรการ
ครับ
แยกกัน
ครับ
คุณอย่าไปเทียบกับไอเด็กคนนี้ ไอเด็กที่ว่า ไอเข้าหลักสูตร
ครับ
บรรจุ บุคคลภายนอกหรือโอนมา
ครับ
ซึ่งปัจจุบันเรียกกอสเนี่ยสมัยผมนี่เรียกนอร
ครับ ครับ
นักเรียนอบรม นะฮะ
ตัวเดียวกันแต่เปลี่ยนชื่อเรียกเฉยๆ
เขาเปลี่ยนชื่อเรียกเปลี่ยนชื่อเรียกนะครับแล้วส่วนกรณีที่บอก
ครับ
โอ้โหมันไปทำอะไรมันได้ชั้นยศเร็วเหลือเกิน
ครับ
อย่างนี้ครับ อ่าถ้าสมมติผมบรรจุเข้าปริญญาตรีเนี่ย ผมได้วุฒิได้ยศร้อยตำรวจตรีแต่ถ้าผมบรรจุปริญญาโทปริญญาโทนะ
ครับ
จะปริญญาตรีหรือปริญญาโทแปดเดือน แปดเดือน
ครับ
ได้ร้อยตำรวจโท แต่ถ้าปริญญาตรี ครองยศมาสามปี
ครับ
ผมได้ร้อยตำรวจเอก
ครับ
แต่ถ้าปริญญาโท หนึ่งปีแปดเดือนนับจากวันบรรจุ
ครับ
ติดยศร้อยตำรวจตรี ได้แล้วครับ แต่ไม่ไม่ปกไม่ผิดปกติแล้วครับ
ครับ
เป็นเรื่องปกติมันอยู่ที่คนว่าคุณจะทำงานไหมนะฮะแล้วก็ขอ
ครับ
ฝากเตือนไปถึงน้องๆที่เป็นตำรวจ รุ่นลูกรุ่นหลานเนี่ยนะครับว่า อย่าไปโพสต์ลง TikTok ลง Facebook ลง ไอ จี อะไร นะครับ ไม่มีใครเขาอยากเห็นคุณเด่นเกินแต่ถ้าคุณจะโพสต์ไปช่วยเหลือชาวบ้านไปทำงานไปถูกยิงมาอะไรมาอย่างเงี้ย ส่วนไปโพสต์ไอ้คู่รถ หรูๆ
ครับ
แต่งตัวสวยๆอย่างเงี้ย มันมีแต่คนหมั่นไส้คุณนะ แล้วการเป็นตำรวจเนี่ยต้องรู้จักวางตัว
ครับ
คุณเคยเห็น ท่านผู้พิพากษาท่านใดบ้างโพสต์ชุดอาบน้ำหรือชุดโชว์นมโชว์ก้นมาเนี่ย ไม่มี
ครับ
เขาต้องวางตัวให้เหมาะกับอาชีพเราอาชีพตำรวจเนี่ย ต้องวางตัวให้คนเคารพเคารพยำเกรงเราจะได้ไปว่าเขาโอ้คุณเมาอีกแล้วนะพูดเสียงดังนะคุณขับรถเร็วเกินนะคุณทำอะไรอย่างเงี้ยต้องวางตัวให้เหมาะ
ครับ
ไม่ใช่ไปโพสต์โชว์นมโชว์ตูดอะไรอย่างนั้นมันก็ไม่เข้าท่า
ครับ
นะส่วนว่าคุณจะไปส่งส่วนตัวให้แฟนคุณหรืออะไรก็ว่าไปอย่างหนึ่ง
ครับ
แล้วก็โพสต์ ไปเที่ยวโน่นเที่ยวนี่ มันเป็นพยานหลักฐานให้ดำเนินคดีคุณนะว่าคุณไปเนี่ยคุณลาหรือเปล่า ถ้าไม่ลาแสดงว่าคุณหนีราชการไป แล้วผมเองเนี่ยได้รับแต่งตั้งจากการคัดเลือกมา
ครับ
ให้เป็นคณะกรรมการพิจารณาเรื่องร้องเรียนตำรวจ นะ
ครับ
อาทิตย์นี้
ครับ
ท่านนายกคงลงนามแต่งตั้งผมแล้วล่ะคือผมมาจากการเลือกตั้งที่ลงสมัครรับเลือกตั้งแล้วก็
ครับ
ข้าราชการตำรวจระดับรองผู้กำกับขึ้นไปเขาคัดเลือกมานะ
ครับ
คณะกรรมการ พิจารณาเรื่องร้องเรียนตำรวจนี่มีเจ็ดท่าน
ครับ
มาจากคนนอกสี่ท่าน
ครับ
กรรมการสิบ คนหนึ่งผู้ตรวจการแผ่นดินมาจาก คนส, สภาทนายความคือคนนอกเนี่ยสี่แล้วมีตำรวจแค่สามก็มีสรศักดิ์เย็นเปรมพลตำรวจโทสรศักดิ์เย็นเปรม
ครับ
พลตำรวจโทอำนวยนิมโนแล้วก็ผมพลตำรวจโทเรวัชกลิ่นเกษร
ครับ
ผมจะลงโทษนะ ไอ้พวกที่โพสต์ไปเที่ยวต่างประเทศผมจะ ถือว่าผมทราบ ด้วยตัวผมเองไม่ต้องมีใครมาร้องเรียนผมจะตรวจสอบว่าคุณลาหรือเปล่าไม่ลาผมจะตั้งกรรมการคุณ มันจะได้เลิกโพสต์กันสักทีหนึ่ง
ครับ ครับ
จะไปโพสต์ทำไม ฮะจะไปโพสต์ทำไม
ครับอันนี้อันนี้พูดถึงข้าราชการตำรวจนะฮะ
นะฮะ ข้าราชการตำรวจไม่ใช่ชาวบ้านนะ
เพราะผมผมเพิ่งโพสต์ไปต่างประเทศ <laughs> ผมกลัวโดนลงโทษครับ
ไม่ใช่ฮะ
ครับ
คืออย่างนี้ครับ ยุคใหม่เนี่ย
ครับ
คณะกรรมการพิจารณาเรื่องร้องเรียนตำรวจเนี่ยจะไม่นั่นนะ จะไม่รอนั่งซื่อบื้อให้คนมาร้องนะ
ครับ
ถ้าผมทราบผมจะไปตรวจสอบด้วยตนเองตรงจุดไหนมีบ่อน
ครับ
นะถ้ามันบ่อนแอบ แอบวิ่งกันไปวิ่งกันมาผมก็จะไปเลยขับรถไปดูเลยว่ามันจริงเปล่าอาจจะเข้าไปเล่นปลอมตัวเข้าไปเล่นด้วย แล้วเวลาตั้งกรรมการไต่สวนตอนนี้ไม่ใช้สืบสวนนะเดิมเนี่ย เดิมเนี่ยมันจะใช้วิธี สืบสวนข้อเท็จจริง ถ้ามีมูลก็จะตั้งกรรมการสอบสวนทางวินัยมันช้าไม่ทันใจชาวบ้าน
ครับ
นะครับถ้ามีร้องเรียนมาผมจะไปเองเลย
ครับ
ไปดูว่าจริงไหมอ๋อมีมันเลิกไปแล้ว
ครับ
ก็จะได้มาบอกคณะกรรมการ เวลาจะตัดสินความผิดท่านเนี่ยเจ็ดคนเนี่ยจะต้องมาตัดสินนะ
ครับ
คณะกรรมการเนี่ยเหมือนปปชพูดง่ายๆเหมือนปปชตำรวจไงปปชตำรวจตัดสินกัน
ครับ
ตำรวจมีสามเสียงนะ คนนอกสี่นะ
ครับ
ถ้าลงโทษท่านเนี่ยลงโทษได้ หนึ่งก็คือพิจารณาว่าไอ้คนเนี้ยไอ้ผู้กำกับคนเนี้ย เห็นควรให้ออกจากราชการไปก่อนนี่ก็จะส่งเรื่องไปให้กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติดำเนินการภายในสามสิบวัน
ครับ
หรือจะพิจารณาไล่ออกก็ต้อง ไล่ออก
ครับ
ปลดออกให้ออกซึ่งเมื่อก่อนจเลเขาไม่มีอำนาจไง
ครับ
จเลไม่มีอำนาจก็ไปสืบกันแล้วส่งให้หน่วยต้นสังกัดพิจารณาแต่กรรมการเนี้ยมันเป็นไปตามพระราชบัญญัติตำรวจใหม่ที่เขา
ครับ
ประชุมกันมาสองปีสามปีออกมาเป็นกฎหมายบังคับใช้เนี่ยผมก็เป็นกรรมการชุดแรก
ครับ ครับ
มีวาระดำรงตำแหน่งสี่ปีตอนนี้ก็ไปไหนไม่ได้แล้วสี่ปีเนี่ยจันจันทร์ถึงศุกร์ก็ทำงานไปนะฮะ
ครับ
ก็เตือนที่ฝากเตือนเนี่ยไม่ใช่ว่า ขู่น้องๆไอ้ที่ชอบโพสต์นะ มาเนี่ย สมมุติว่าที่ทำงานคุณอยู่ที่กรุงเทพแล้วคุณไปปักหมุดโพสต์ที่เชียงใหม่เนี่ยผมจะตรวจสอบดัดสันดานสักทีว่า <laughs> เฮ้ยมึงไปอย่างไงเนี่ยที่เชียงใหม่เนี่ยไปราชการหรือเปล่าให้หน่วยต้นสังกัดผมมีสิทธิ์เรียกให้มาชี้แจงว่าเด็กคนนี้ไปไปเชียงใหม่ไปภูเก็ตเนี่ย มันลาไปหรือเปล่าไปราชการหรือเปล่า เอาเวลาราชการไปเนี่ยอย่างน้อยนะ จะได้เลิกโพสต์จันทร์ถึงศุกร์อะนะฮะ
ครับ <laughs> เมื่อกี้มีประเด็นหนึ่งท่านบอกว่าเดี๋ยวไม่แน่ถ้าท่านเห็นใครโพสต์บ่อยๆเนี่ยหรือที่ไหนมีอะไรเนี่ยบางทีท่านอาจจะปลอมตัวเข้าไปเองผมขออนุญาตนี้นะฮะ
นะ
ถ้าเป็นยุคที่ท่านเป็นผู้กำกับบ้านโป่งท่านปลอมได้ฮะถ้าเป็นท่านเรวัตยุคนี้ท่านต่อให้ท่านใส่หมวกใส่แมสไม่รอด
พอไม่ได้ อ่าก็
ยังไงก็ไม่รอด
ไม่ฮะอย่างน้อยก็ คงดีขึ้นถ้าผมไปเขารู้จักว่าเป็นผมนะมันจะได้เลิกกันไง
ครับ ครับขนาดท่าน
มันจะได้เลิก
ทั้งหมวกทั้งแมสเดินห้างอย่างอ้าวท่านเรวัต
ไอหันหลังมันยังจำได้เลยหมาเนี่ย
ตอนนี้ตำรวจไทยนะครับมีสองท่านมีพี่จอนนี่จอนนี่กับท่านอ่ะปลอมยังไงก็ไม่รอด
เออเพราะฉะนั้น มันต้องเอาแรงๆมั่งนะ
ครับ
พอถูกจับแล้วก็ร้องห่มร้องไห้ว่าเขาจ้างมา
ครับ
เดือนละหมื่นสองหมื่นให้มาคอยหลอกเขา
ครับ
เฮ้ยมึงรู้ว่ามึงโทรไปหลอกเขามึงยังทำเนี่ยมันต้องตีให้กรามหลุดนะนี่เป็นคลินิกเสริมความงามของลูกชาย
ครับ
ก็ทำมาหากิน
ครับ
ลูกสะใภ้น้องเมย์เขาเก่งทางด้านนี้ทำมาสิบห้าปีแล้วนะฮะโอ๊ค วี ไอ พี กับโอ๊ตไอ้พลตำรวจโทเรวัช กลิ่นเกษร Official เนี่ย
ครับ
ใคร สนใจก็ติดต่อมานะฮะก็แจกกับ เอฟ ซี ก็แล้วกันนะลูกนะแล้วก็ถ้าเขาบอกว่าเป็น
ใช่ค่ะ
เอฟ ซี คุณพ่อหนูก็บริการให้ให้เต็มที่หน่อยพอคุณพ่อเซ็นไปปุ๊บเนี่ยลูกค้ามาปุ๊บเขาอาจจะเก็บอันนี้ไว้เป็นที่ระลึกก็ให้เขาไว้นะ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ ได้เลยค่ะ
นะครับช่วยแชร์ช่วยประชาสัมพันธ์บอกต่อเพื่อนๆบอกต่อคนรู้จักด้วยนะครับ ขอบพระคุณอย่างสูงทุกท่านครับ สวัสดีครับหากท่านใดสนใจเป็นสปอนเซอร์สนับสนุนรายการ โอ๊ค วี ไอ พี ไม่ว่าจะเป็นอาหารเครื่องดื่มสินค้าแบรนด์ต่างๆได้หมดเลยทุกชนิดนะครับยกเว้นเว็บพนันไม่รับนะครับท่านสามารถเอาสินค้ามาวางโปรโมทในรายการผมได้เลยนะครับติดต่อทาง ไอ ดี ไลน์ นี้ได้เลยขอบพระคุณทุกท่านที่ช่วยสนับสนุนรายการ โอ๊ค วี ไอ พี นะครับ